สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นสูตรคำนวณหวยไทยหลักหน่วยล่างระยะยาว ซึ่งสูตรนี้เรียกว่าสูตรรหัส DOWN UNIT TH DIGIT ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ Unit ก็คือหลักหน่วยนะคะ Down ก็คือล่าง เพราะฉะนั้น Down Unit คือหลักหน่วยล่างนะ หลักร้อยบวกหลักสิบบนคูณสองบวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณสามเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสามบวกสี่ดังนี้ โดยเราจะทดสอบสมการไป สิบห้า งวดย้อนหลังเพื่อที่จะดูสถิติก่อน เพื่อนๆท่านไหนว่างก็ลองคำนวณไปพร้อมๆกัน งวดที่เราจะเริ่มคือ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออก แปดศูนย์ห้า และ ศูนย์แปด นำหลักร้อยมาวางคือเลข แปด บวกตำแหน่งหลักสิบบนคูณสอง ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณสาม ห้า สามสิบห้า หลักสิบเราไม่มองเรามองแต่หลักหน่วยรวมกัน แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ดิฉันใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งนะคะ ออกศูนย์เก้าสามและหนึ่งสี่ อันนี้ก็มาตำแหน่งหลักหน่วยล่างแถมหลักสิบล่าง รู้สึกว่างวดนี้ใช่ไหม ในสูตรของหลักสิบล่างเขาก็จะแถมเช่นกันใช่ไหมอ่า นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุก ท่านที่มารับชมไว้ณล่วงหน้าก็แล้วกันนะคะ หลักร้อยเลขศูนย์ดึงมาวางไว้ บวกหลักสิบบนคูณสอง สองเก้าสิบแปด บวกหลักหน่วยบนคูณสาม สามสามเก้า เหลือแค่แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะคะ ออกหนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หก และห้าแปด เลขห้ามาตำแหน่งหลักสิบล่าง แถมเลขแปดหลักหน่วยล่างด้วย รู้สึกงวดนี้มันจะสามงวดแรกใช่ไหมหลักสิบล่างเดี๋ยวดิฉันย้อนให้คุณดู หลักสิบล่าง นะคะ นี่นะคะ ก็มาห้าแปดตรงนี้เหมือนกันชนกันเลยนะคะ เลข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 หลักสิบล่างนี่จะมาสามงวดซ้อนตรงด้านบนเนี่ยที่มาครบคู่สิบหน่วยล่างอ่ะเรามาดูตำสูตรของหลักหน่วยล่างระยะยาวนี้ว่าจะมา เหมือนกันไหม ถ้าไม่เหมือนก็ไม่เป็นไร เพราะเพราะเราดูแค่ตำแหน่ง โอ้ย พูดผิดพูดถูก อันนี้เราต้องไฮไลท์ของหลักหน่วยนะคะ อ่า ดิฉันไฮไลท์ให้คู่เลยก็แล้วกันเพราะมาคู่เนาะ ถัดไป หลักร้อยนะคะ เลขหนึ่ง ดึงมาบวกหลักสิบบนคูณสอง สองเก้าสิบแปด บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณสาม สามหกสิบแปด หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง และหนึ่งบวกสี่ได้ห้า ดังต่อไปนี้ออกห้าหนึ่งเก้าและสี่เจ็ด นะคะ อันนี้มาแต่หลักหน่วยอ่า เห็นไหม อันไหนไฮไลท์แล้วก็ไฮไลท์ต่อไปจะไฮไลท์เฉพาะหลักหน่วยนะคะ ถัดไปหลักร้อยเลขห้าวางไว้ บวกหลักสิบบนคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณสามนะคะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง ใส่สอง ออกสี่หนึ่งหนึ่งและเก้าสอง สังเกตว่าเลขสอง มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง เรามีมาวิเคราะห์กันต่อเพื่อพิจารณาในสูตรคำนวณนี้นะ ดิฉันลืมฟิกหัวค่ะ เดี๋ยวสักครู่ขอประทานอภัยนะ อ่า ท่านไหนมาชมในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขสวัสดีกันทั่วหน้านะคะ คิดถึงเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ก็ฝากความคิดถึงได้แค่ผ่านหน้าจอนี่แหละค่ะนะ หลักร้อยคือเลขสี่ดึงมาบวกหลักสิบบนคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง บวกหลักหน่วยบนคูณสาม หนึ่งคูณสามได้สาม สี่บวกสองได้หก หกบวกสามได้เก้า ใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม และสามบวกสี่ได้เจ็ด ดังต่อไปนี้ออกสี่หนึ่งเจ็ดและแปดศูนย์ เลขศูนย์มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง วิเคราะห์หลักหน่วยล่างระยะยาว สิบห้า งวดซ้อนของสูตรนี้ต่อไป ต่อไปถ้าชื่อสูตรนี้ มันก็อาจจะไม่ใช่ สิบห้า งวด มันก็อาจจะเป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อะไรก็แล้วแต่ไปนะคะ เราก็มาดูสถิติกันต่อ หลักร้อยเลขสี่ดึงมาวางไว้เลย ไม่มีตัวคูณนะคะ บวกหลักสิบบนคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง บวกหลักหน่วยบนคูณสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ใช้หลักหน่วยรวมกัน สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด เราใส่ หนึ่งนะคะ รู้สึกหน้าจอเป็นอะไร หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะคะ ขอขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยว สักครู่หนึ่ง ขอดู ปิดอันนี้แป๊บหนึ่ง ออกอ่า ห้าห้าล่างนะ อ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยว escape ก่อนค่ะคุณผู้ชม ไปไหนแล้ว อย่าเพิ่งดับนะ <laughs> ได้ครึ่งทางเลยนะ โอ้ นะคะ ไม่เป็นใจเลย ถึงไหนเลยเนี่ย ออกหกห้าสองและห้าห้า เลขห้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ ออกเบิ้ลนะคะ ก็เลยมาทั้งสองหลัก ได้ครึ่งทางแล้วได้งวดที่เจ็ดละ หลักร้อยเลขหก บวกกับตำแหน่งของหลัก อ่า สิบบน คูณสอง ห้าสองสิบ บวกหลักหน่วยบนคูณสาม สองสามหก หกบวกหก ได้สิบสอง ใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสี่ได้สิบ ใส่ศูนย์ ดังต่อไปนี้ ออกแปดเจ็ดสามและเจ็ดสาม อันนี้เลขสามมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง ถัดไปค่ะ หลักร้อยเขาก็คือเลขแปดดึงมา บวกหลักสิบบนคูณสอง สอง เจ็ด สิบสี่ บวกหลักหน่วยบนคูณสาม สาม สาม เก้า แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ดท่านผู้ชมดิฉันใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้านะคะ เพื่อนๆท่านไหนบอกว่ามีไลน์มีอะไรไหมไม่มีนะคะ ถ้าหากมีก็คือ จะมาจำหน่ายสินค้านะคะ เออนะไม่มีกลุ่มก้อนใดๆทั้งสิ้น กรุณาเข้าใจนะตรงนี้ แล้วก็ รับฟังไว้นะตรงนี้ด้วยนะ ก็มาดูมาชมกันที่ช anel นี้เท่านั้นนะคะอ่าขอบพระคุณอย่างสูงที่สอบถามกันเข้ามา หลักร้อยคือเลขเก้าบวกกับหลักสิบบนคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์อ่าแล้วพวกเพจพวก เฟซบุ๊กอะไรมีไหม ไม่มีค่ะนะ มีแต่ channel นี้นะคะ กรุณาเข้าใจค่ะ หลักหน่วยบนคูณสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ใช้หลักหน่วยรวมกัน เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปดค่ะ เก้า ศูนย์ หก และเจ็ด หนึ่ง เลขหนึ่งมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะฝาก subscribe และกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะอ่ารักชอบก็จึงมาดูมาชม ไม่รักไม่ชอบอย่าว่าไม่ว่าใครนะคะ ขอเพียงหัวใจนะคะอ่า เข้ามารัวๆนะคะ นะฉันก็อยากจะไลฟ์สด TikTok เหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้โชว์หน้าเลยเอาความสวย แบบว่ามันเหลือน้อยอ่ะ <laughs> นะโอ้อยากเป็นดาวเขาเหมือนกันนะไม่ได้เป็นเฮ้ยนะหลักร้อยเลขเก้าบวกกับหลักสิบบนคูณสอง ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์บวกหลักหน่วยบนคูณสาม สามหกสิบแปดนะท่านผู้ชมเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดดิฉันใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดใส่แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะคะอ่ะ บางครั้งก็คุยนอกนอกสาระนิดนึงก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ ก็ไม่อยากจะให้เคร่งเครียดกันเนาะ หลักร้อยคือเลข ศูนย์ดิฉันดึงมาวางไว้บวกหลักสิบบนคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สองบวกหลักหน่วยบนคูณสาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดดังนั้นเอาหลักหน่วยรวมกันหลักสิบเราไม่มองนะคะสองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ดนะใช่ไหมเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ดค่ะออกเก้าศูนย์สามแล้วก็เก้าเก้า อันนี้มาแถมแถมสามตัวบนเลยนะคะสี่ตัวเซตนี้มาทั้งบนทั้งล่าง อย่างวิวิสมาหลาหรือสแมนเตนนะคะ อ่ะเลื่อนต่อไปค่ะเพื่อนๆนะคะ หลักร้อยเลขเก้าดิฉันวางไว้บวกหลักสิบบนคูณสอง ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์บวกหลักหน่วยบนคูณสาม สาม สาม เก้าเหลือแค่เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสี่ได้หกดังต่อไปนี้ออกสองเจ็ดสองแล้วก็ศูนย์เก้าค่ะเลขเก้าก็มาหลังทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่างเมื่อกี้ ลืมไฮไลท์หลักหน่วย ขอทานโทษด้วย ต่อไปนะคะ หลักร้อยคือเลขสองดึงมาบวกหลักสิบบนคูณสอง สอง เจ็ด สิบสี่บวกหลักหน่วยบนคูณสาม สอง สาม หก สองบวกสี่บวกหกก็ได้สิบสอง ใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ดังนี้ออกแปดเจ็ดสองและสามศูนย์อันนี้มาหลักหน่วยล่างนะ แล้วก็แถมหลักสิบล่างด้วยนะคะ อ่ะอันนี้เมื่อกี้ก็แถมนะแถมบนคุณก็ไปไฮไลท์เอาเองบางทีฉันก็ไฮไลท์เผื่อบางทีก็ไม่ได้ไฮไลท์เผื่อ ต่อไปตำแหน่งหลักร้อยคือเลขแปดนะคะ บวกกับตำแหน่งหลักสิบบนคูณสอง สอง เจ็ด สิบสี่บวกหลักหน่วยบนคูณสาม สอง สาม หก แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสี่ได้หกดังนี้ออกหกศูนย์ห้าและหนึ่งหกเลขหกมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง ถัดไปค่ะท่านผู้ชม เรามาวิเคราะห์กันต่อเนาะ วันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก นะใช้สมการสูตรเดิมนี้เพื่อการพิจารณาทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ทราบว่าผลการคำนวณต่อไปจะมาหรือไม่แต่ประการใดเราดึงหลักร้อยลงมาคือเลขหก บวกหลักสิบบนคูณสอง ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์บวกกับตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณสาม ห้า สาม สิบห้าเหลือหกบวกห้าใช้แค่หลักหน่วยรวมกันหลักสิบตัดทิ้งไปเลยนะคะ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้านะคะทบทวนนะ หกนะคะบวกหลักสิบบนเลขศูนย์บวกหลัก หน่วยบนหลักสิบบนคูณสองศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์บวกหลักหน่วยบนคูณสาม ห้า สาม สิบห้า หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดดิฉันใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้าและห้าบวกสี่ได้เก้าดังต่อไปนี้อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการสูตรนี้นะคะ Down Unit ที เอช Digit ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทำไมรหัสมันคุ้นมันมันคล้ายๆกับรหัสบนจังคะอันนี้เป็นสิบ สิบก็คือหลักสิบ นะคะ อ่า unit digit เนี่ย unit ที เอช digit ก็คือหลักหน่วยไทยล่างเนี่ยนะคะ นะ unit ก็คือหลักหน่วยนะคะ unit digit คือหลักหน่วยนะคะถ้า unit ที เอช digit ที เอช ย่อมาจากไทยเพราะฉะนั้นก็คือหลักหน่วยไทยล่างนะอันนี้คือแปลให้เพื่อทำความเข้าใจเก็ตๆกันก่อนเริ่มต้นเบื้องต้น ต่อไปเพื่อทำการเข้าใจในชื่อสูตรแล้วก็จะไม่ต้อง อธิบายต่อ นะ ช่วงแรกๆเดือนแรกๆอาจจะอธิบายเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำการเข้าใจ ทำไมถึงต้องเซต ชื่อขึ้นมาคะ ทำไมไม่เขียนอย่างนี้ไปเลย เพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าเป็นสูตรใหม่หรือสูตรเก่า หากเป็นสูตรใหม่ รหัสมันก็จะเป็นตัวเดี่ยวๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ เป็นเก่า หนึ่ง สอง สาม เป็นเก่านะ ไปเป็นสองหลักสามหลัก แย่เลยนะ ไม่อยาก ไม่อยากจะเอาหลายสูตร ให้มันเดินยาวๆไปเป็นสิบเป็นร้อยเลยเนาะ อืม นะ ฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วย ใครทำงานก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในการทำงานนะ ทุกวันนี้เนี่ย อ่า เราจะมาคุยนอกเรื่อง ทุกวันนี้เนี่ยพูดถึงเนี่ยค่าครองชีพมันสูงนะ หลายครอบครัวเนี่ยแบบว่าไหนจะภาระเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องอะไรหลายอย่างใช่ไหม อย่างเดือนเดือนนี้เนี่ยรู้สึกเราไปที่ไหนเนี่ย รู้สึกตลาดมันจะเงียบ นะ แบบว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเปิดเทอม แล้วก็ช่วงเวลาที่มันห่างจากเทศกาล ของเมษายังไม่นาน คือหนึ่งผู้คนใช้เงินไปแล้ว แล้วคนที่มีลูกมีเต้าก็ต้องมาใช้จ่ายเรื่องบุตรใช่ไหม เอ่อ จ่ายค่าทงค่าเทอมค่าเรียนหนังสือหนังหาจิปาถะอย่างเงี้ย ก็ทำให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน เศรษฐกิจมันรัดตัว และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ค่าครองชีพกับ กับ รายรับกับรายได้มัน มันไม่ balance กันนะ ซึ่งดิฉันดูดูขบวนดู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 แบบเบ็ดเบ็ดแล้วอ่ะ อาหารจานหนึ่ง เราไม่ต้องกินวิวิสมาหลาหรอก เรากินมื้อหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณไม่กิน ถ้าคุณไม่กินน้ำปั่นน้ำอะไรเนี่ย นะ ก็เป็น ห้าหกสิบนี่ยังถูกสุดแล้วเนาะ อ่า ถ้าสมมุติคุณกินน้ำปั่นน้ำอะไรไปเนี่ย ร้อยกว่าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าครองชีพมันสูง เนาะ ต้อง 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 ต้องยอมรับ ถ้าว่าเราเบสออนไปประมาณดิฉันเป็นวัยรุ่น ค่ารถเมล์สองบาทห้าสิบนะ ฉันนั่งไปทำงาน สองบาทห้าสิบ นั่งตลอดสายเลย จาก จากบางปู ไปสุขุมวิทยี่สิบเอ็ด สมัยก่อน สมัยก่อนนะ ไปตื่นตีห้า ไปทำงานคุณ ไม่ใช่ตื่นตีห้า ตื่นตีสี่ครึ่ง ออกตีห้า ต้องไปถึงที่ทำงาน อ่า ประมาณหกโมงกว่า นะ เจ็ดโมงก็กินข้าวกินอะไรก็ ขึ้นทำงาน เลิกงานเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ย เลิกงานก็คือห้าโมง เลิกงานห้าโมงเนี่ย ยังไม่ได้ออกหรอก มันต้องเคลียร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็คุยน้ำลายน้ำหูน้ำลายกัน ทีนี้ก็กว่าจะออกที่ทำงานก็ เลยห้าโมงครึ่งไปเกือบหก ใช่ไหม นั่งรถ ขนาดสมัยก่อนอะรถก็ติดเหมือนกันนะ ก็ติดพอๆกับสมัยนี้สมัยนี้แม้จะมีแม้จะมีรถไฟฟ้าแต่ว่าผู้คนมันก็เพิ่มขึ้น แต่ความจริงแล้วเนี่ย ในกรุงเทพปริมณฑลเดี๋ยวนี้เนี่ยดิฉันว่านะ คือนักศึกษามหาลัยอะไรอย่างเงี้ย มหาลัยต่างๆเขากระจายไปตาม ภูมิภาคต่างๆแล้ว ค่อนข้างที่จะเยอะ ดิฉันคิดว่าปริมาณของคน มันก็จะ ลดลงแต่ว่าจำนวนปริมาณประชากรมันเพิ่มขึ้นเข้าใจไหม คือคนในประเทศอะมันเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถัวเฉลี่ยของแต่ละจังหวัดมันก็ยัง เยอะๆๆเหมือนเดิม ใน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 ของเมืองกรุงอะนะ อืมอะไรนะ เลยแยกบางนาไปสุขุมวิทเนี่ย ไม่อยากไปเลยเพราะว่าอะไร รถติด รถติดมาก เลยไบเทคบางนาไปเนาะก็จะไม่อยากจะข้ามไปแล้วเพราะว่ามันรถติด แต่เดี๋ยวนี้เขาจะมีแลนด์มาร์คใหม่แล้วนะ ในกรุงเทพปริมณฑลเขาเป็น shopping mall ใหม่ เป็น Bangkok Mall เขากำลังสร้างอยู่ เขาว่าจะใหญ่กว่า ใหญ่กว่าห้างเมกะบางนานะ อ่า น่าจะ ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ได้ยินข่าวๆแว่วๆปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเบลอเบลอเลยนะอืม แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีรถไฟฟ้าหลายสาย ต่อลงมาถึงแยกบางนาใช่ไหมต่อไปผู้คนก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ในในเขต กรุงเทพเกือบถึงสมุทรปราการ นะของชาวกรุงเทพและของชาวสมุทรปราการนะอันนี้ก็คุยอะไรไปไม่รู้แหละก็เพื่อนๆบอกว่าชอบฟังเสียงดิฉันพูดคุยดิฉันก็จะมาพูดคุยเหมือนกับมีนะแบบหลายคนแบบเวลาคุยกับดิฉันเนี่ยบอกว่า เสียงเพราะนะแต่แต่ความจริงแล้วแก่ขึ้นนะเสียงมันไม่เพราะนะ สมัยก่อนตอนเป็นเด็กเนี่ย เคยเคยเขาเรียกว่า ท่องท่องกลอนท่องอะไรอย่างเงี้ยอืม มันก็เพราะแต่พอมันเป็นแก่มาเนี่ยเสียงมันอาจจะเปลี่ยนไปฉันคิดว่าอย่างนั้นแหละ แต่สำหรับตัวเองนะคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากที่มารับชมวันนี้ก็คุยกันพอสมควรสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คุยเรื่องสัพเพเหระบ้าง คลิปละนิดละหน่อยเนาะเพื่อเป็นการพูดคุยทักทายปฏิสันถานกัน อ่า capture นะคะแล้วก็จดสูตรไว้ ไว้ใช้นะคะ แล้วแต่ความประสงค์นะ มีวิจารณญาณและสติที่ดีด้วยขอบพระคุณที่รับชมค่ะ